แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ หัวขโมยแอบตัดสายไฟสวนมะยงชิด เดชะบุญเจ้าของเอาคัตเอาท์ลงไม่งั้นตายคาสวน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอิทธิชัยชนะนรงค์ อายุ หกสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสอง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกหญิงพรสุภพัฒน์นันตะ รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองแพร่ โดยแจ้งว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ไม่ทราบเวลา ได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนขโมยสายไฟ สายทองแดงหายไป เหตุเกิดที่สวนมะยงชิดลุงชัย บ้านทุ่งน้ำใส หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเหมืองหม้อ จังหวัดแพร่ จากนั้นจึงได้ประสานพันตำรวจโทดิเรกกาจักร สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองแพร่ นำชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุพบว่าภายในสวนที่ปลูกต้นมะยงชิดจำนวนหลายร้อยต้น ได้มีคนร้ายใช้มีดตัดสายไฟสายทองแดง ขนาด สอง มิลลิเมตร จำนวน เจ็ด เส้น ขนาดความยาวเส้นละประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ เมตร รวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรหายไป เบื้องต้นจากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงทราบข้อมูลว่าเห็นรถซาเล้งเข้ามาในสวนในช่วงเวลาเกิดเหตุ แต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร ซึ่งจะได้ติดตามกล้องวงจรปิดนำติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ทางด้านนายอิทธิชัยผู้เสียหายเผยว่า เมื่อวานช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ตนเองมาตัดหญ้าในสวน แต่ตัดอีกฝั่งคือฝั่งหน้าสวน จากนั้นก็พักเที่ยงกลับบ้าน แต่ช่วงบ่ายมาตัดอีก แต่มาตัดในสวนก็แปลกใจว่าสายไฟทำไมห้อยหล่น ทั้งที่ตนเองก็ไม่ได้ตัดโดนจึงหยุดเครื่องมาดูพบว่าสายไฟมีร่องรอยถูกตัดด้วยมีด น่าจะมีคนมาลักตัดในช่วงตอนตนพักเที่ยง เพราะก่อนหน้านั้นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ตนเองยังใช้สายไฟนี้สูบน้ำรดต้นไม้อยู่เลย แสดงว่าคนร้ายจะต้องลักเข้ามาตอนตนเองไปกินข้าวเที่ยง สำหรับสายไฟเหล่านี้เป็นสายไฟที่ตนเองเดินสายเพื่อทำปลั๊กติดหลอดไฟ แอล อี ดี ในการช่วยบังคับให้ต้นมะยงชิดออกดอกในช่วงปลายเดือนตุลาหรือพฤศจิกา โดยจะติดผ่านทุกต้นเกือบ ห้าร้อย ต้น ซึ่งหากคิดเป็นราคาก็ไม่มากประมาณพันกว่าบาท แต่ตนเองต้องกลับมาเริ่มติดตั้งสายใหม่ มันเสียเวลา หากไม่มีเงินมาขอสัก ห้าร้อย บาท ตนเองยังจะควักให้เฉยๆเลย ไม่น่าจะมาลักตัดกันแบบนี้ ต้องขอขอบคุณชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ที่เดินทางมาตรวจสอบเหตุอย่างรวดเร็วทันท่วงที ก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนก่อนก็เคยโดนลักตัดสายไฟไปแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร แต่ตนเองก็เงียบ แต่วันนี้มาโดนอีก จึงได้แจ้งความเอาเรื่อง เพราะปล่อยไว้เดี๋ยวย่ามใจมาลักตัดอีก และอีกอย่างเดชะบุญที่วันเกิดเหตุตนเองเอาคัตเอาท์ลงไว้ก่อนที่จะออกสวนไปกินข้าวที่บ้าน หากว่าตนเองยกคัตเอาท์ขึ้นค้างไว้ คาดว่าป่านนี้คนร้ายคงกลายเป็นศพหงิกงอในสวน เพราะไฟดูด นายอิทธิชัยกล่าวปิดท้ายค่ะ
เห็นสายไฟมันห้อยลงมาผิดปกตินะครับ ก็เลยเข้าไปดู เอ้า สายไฟปุ๊ด เอ๊ะ มันบ่ใจเครื่องตัดหญ้าของเฮาเครื่องตัดหญ้ามันจะไปตัดตังบนได้จะไรก็มาพอ ก็เห็นห้อยขาดช่วงนะครับ การนี้ก็เอะใจละ ก็เลยวางเครื่อง วางเครื่องเอ่อตัดหญ้านะครับ เดินสำรวจ ก็เลยมาพบความจริงโดนตัดไปสายขนาด สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ จำนวนเจ็ดแถว แถวหนึ่งความยาว ประมาณสิบหกเมตร ก็มี สามเมตรก็มีนะครับที่โดนตัดไปทั้งหมดเจ็ดแถว แต่ว่า ก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนนะครับ จุดที่ปากทางเข้าเนี่ยก็โดนตัดไปแล้วนะครับ สาวสี่เมตร แต่เที่ยวนี้นี่ ก็น่าจะประมาณอยู่สักร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เออเมตรหนึ่งก็ประมาณเจ็ดบาทนะครับ เป็นเงินจริงๆมันก็บ่นักนะครับนะ แต่มันความเสียหายแล้วเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาขึงใหม่มันจะต้องมีการต่อสายต่อปลั๊กเพื่อจะจุด ติดแต่ละต้นแต่ละต้นอันนี้มันเป็นปัญหา ก็ประมาณ พันกว่าบาท นะครับแต่ถ้ามาขอสตังค์อะลุงผมขอตังค์ไปให้ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ยสักห้าร้อยได้ก็ผมก็จะให้อยู่ นะ
อันนี้สายไฟนี่เป็นสายไฟที่เขาต่อมาอย่างครับ
สายไฟ นะครับสายไฟเนี่ยผมจะต่อ เมนกลางแล้วก็มา อย่างต้นมะยงชิดทุกต้นนะครับ แต่ละต้นก็จะมี จุดเสียบ นะครับจุดเสียบ เพื่อ ติดหลอด ติดหลอด แอล อี ดี เพื่อใจบังคับให้มะยงชิดออกดอก ช่วงเดือน ปลายตุลา หรือพฤศจิกา อาจจะเป็นต้นละหลอดหรือสองหลอดหรือสามหลอด
แสดงว่าในสวนนี่มีทุกต้นเลยมั้งครับเนี่ย
ในสวนมีทุกต้น
ก็คือสายไฟต้องผ่านหมดเลย
นะครับ สายไฟจะต้องผ่าทุกต้นกำนี้ก็ต้องเดินใหม่อะครับ
กับนี่ตีเขาอันนี้นี่คือแบบเดี๋ยวกลัวว่ามันจะมาซ้ำก็
เออมันจะซ้ำหรือบ่ซ้ำก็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 แล้วแต่นะครับ แล้วจากที่ปกติผมก็จะลงคัดเอาไว้ ต่อไปนี่ก็ก็จะขึ้นคัดเอาไว้นะครับ อาจจะตัดจะเป็นจะตายก็เรื่องของคุณนะก็แล้วแต่จะกึดจะเลือกเอานะครับ
ดีเนาะที่เขาลงคัดเอาไว้นะ
เออถ้าลงถ้าคืนคัดเอาไว้ก็ถ้ามาปะก็ งอกองร่องอยู่ในสวนเนี่ยมันก็เป็นเว้นให้มันนะครับ นี่อันอันนี้เส้นน้อยนะนี่นี่ นี่สายหนึ่งจุดห้า ไอ้ว่าชุดสืบ มาเร็ว ครับ แกนั้นละ นะผมออกไปเที่ยงปลายแล้วตะวานะ เอ่อหอยรถปกตินี่ที่เข้าสวนมันจะเป็นหอยสีหล่อ แต่ปรากฏว่ามันมีได้ สงสัยตอนขาเข้านี่นะแต่ตอนขาออกก็มานึกขึ้นมาได้เอ๊ะ มันเป็นลักษณะของรถ